พี่มิว
อืม
จากคำเรียกร้องของพี่ๆหวานใจทุกๆคนเนี่ยทาง Urban Decay เนี่ยเขาเลยจัดกิจกรรมให้พวกเราได้เล่นกันอีกแล้ว โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบและก็ถนัดมากที่สุดด้วย
นะ เราไปรู้อะไรมาเนี่ย แต่ตอนนี้เราอยู่ใต้ทะเลนะปกติเราชอบภูเขาไม่ใช่หรอ หรือจะเปลี่ยนมาชอบทะเลแบบพี่แล้วอะฮะ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้นก็ทาง Urban Decay เนี่ยวันนี้เขาพาเรามาเดท
อืม
ผมพูดได้ปะเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าวันที่ 22 พฤศจิกายนเนี้ย ผมเนี่ยก็จะพาพี่ๆหวานใจแล้วก็พี่มิวเนี่ยไปอยู่ในโลกของผมบ้างเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ไปร้องคอนเสิร์ตกับพี่สแตมมาแล้วไง
ทำไม Urban Decay จะชวนเราไปเตะบอลนี่เหรอ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ ไหนพวกพี่ๆเขาบอกว่ามีผมรู้แค่คนเดียวอ่ะ
เอา พี่ก็ต้องมีสายบ้างดิ เอางี้นะครับทุกคนมิวอยากจะเชิญหวานใจทุกๆคนนะครับผมมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้เราทั้งสองคนเพียงแค่ทุกๆคนนะครับซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆของ Urban Decay ทาง Central Online นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 ตุลาคมนี้ครับผมก็จะได้ Virtual Ticket ไปเลยครับแล้วก็มาเชียร์เราทั้งสองคนนะครับเตะบอลกับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะทำให้งานนี้เนี่ยสนุกขึ้นแน่นอนครับผม
ใช่ครับ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่านอกจากทุกคนเนี่ยจะได้รับลิงก์เข้าไปชมพวกเราเตะบอลกันแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะได้รับ Vlog UD ด้วยครับ ที่จะพามิวกลัฟไปเดทแบบนี้แบบไม่พลาดสักช็อตด้วยครับ
นอกจากนี้นะครับทุกคนยังจะได้รับ scrapbook ที่เป็นการเก็บรวบรวมความทรงจำของเราทั้งสองคนกับ Urban Decay ด้วยครับรวมทั้ง Unseen Moment เป็นที่ระลึกให้กับทุกคนด้วยครับผม
ใช่ครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Twitter UD Love มิว กลัฟนะครับ
แล้วมาเชียร์พวกเราทั้งสองคนในวัน
แล้วมาเชียร์พวกเราสองคนในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ